นี่เร็วมา เร็วมาเลือกกัดลูกเนรองค์ไหนก็ได้มา จ๋อมาแล้วนะ จ๋อเลือกกัดเลยจะกัดเณรองค์ไหนนะตักแล้ว ตัก นี่มีเณรมาเล่นด้วยอ่ะถ่ายลูก จ๋อก็ ใช่ เจริญสุขเจริญธรรมบรรดาญาติโยมนะเมื่อวานโยมนั่งเกาเงี้ยจ๋อก็ลุกขึ้นกัดเลย โคตรโหดนะ อ้วนเอ้ย จ๋อกินอะไรยัง
กิน
จ๋
ของเน่า
ออยากกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะลูกทำไงถึงได้กินก๋วยเตี๋ยว
ชื่อ
จ๋ออยากกินก๋วยเตี๋ยวป่ะ
ผมจะได้ตกอาจารย์ด้วย
อ้วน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  เจริญสุขเจริญธรรมบรรดาญาติโยมนะ เช้าวันนี้มาเล่นกับจ๋อก่อนที่จะไป บรรยายธรรม นะที่โรงเรียน เช้านี้ก็โรงเรียนหนึ่งตอนบ่ายก็อีกโรงเรียนหนึ่ง
วันนี้อาจารย์ได้ไปโรงเรียนนะ
อันนี้ไปทางนู้นไปทางพระฉาย
อาจารย์ครับ
โรงเรียนอะไรไม่รู้
อาจารย์ไปด้วย อาจารย์เดี๋ยวอาจารย์ไปผมคอยมาดูไอ้จง
ได้เลย
อาจารย์ไป
ไหนใครจะหอมแก้มจ๋อเหรอ
ผม
หอมแก้มจ๋อเหรอ หอมไข่จ๋อก็ได้
อ้าวมันเพิ่งเยี่ยวเลย
หอมไข่จ๋อ
ไข่ไอ้จ๋อให้คนหมู่บ้าน่กินได้เลยนะ
ใช ไข่มันใหญ่ไข่เดียวเนี่ยโอ้โหแจกกัน
อาจารย์เป็นพระฉายผมขอไปด้วยดิ
ได้สิ
อาจารย์ครับอาจารย์เป็นพระฉายครับผมขอไปด้วย
ครับ
อาจารย์เป็นเจ้าอาวาส
เจริญพร ญาติโยมทุกคนทุกท่านอรุณสวัสดิ์ยามเช้าๆมาเล่นกับลูกชาย
นี่ลูกอาจารย์เหรอ
หงายท้องแล้วหงายท้อง
ไอ้น้องไอ้น้อง
เหรอ
อาจารย์ครับนี่ลูกอาจารย์เหรอครับ
ลูกพระอาจารย์ ว่าอาจารย์เบ่งขี้ออกมาก็เลยออกมาเป็นนี้ ระวังนะอย่ามาใกล้นะลูกนะเอ้ยหงายท้องแล้ว ไหนวะไหนวะ ระวังนะลูก
มันเล็งมือไว้อะ
เล็งไว้แล้ว วิ่งกัดเลยนะเนี่ย มาดูนะ ต้องเงียบๆนะลูกนะเสียงดังไม่ได้เลย นี่อ้วนเอ้ย อ้วนครับ
ใช่ปะถังอะ เอาคุณชัยโยนลงน้ำไม่ได้
อ้วนครับ มือเย็นจังวะ มือจ่อเย็นจังเว้ย มือจ่อเย็นจังวะ โอ้กินอะไรอย่าง จ่อกินอะไรอย่าง นะ เจริญพรญาติโยมนะ อันนี้ก็มา เล่นกับจ๋อปล่อยลูกปล่อยมือนะ จับแล้วโยมจับไม่ปล่อยถ้าแกะนี่มีการกัดเราเลยนะเนี่ย เพราะว่าเหมือนฝืนเขาอะ <laughs> นี่กระเจียวใครวะ เดี๋ยวกระเจียวเดี๋ยวกระดุกกระดิกเว้ย นอนชิเมโจไบกระดุกกระดิกเว้ย ปันไอ้อ้วน นอนสบายสบาย ง่ายๆหนูนอนหนาวไหมเมื่อคืนนี่ ฝนสาดป่ะ อยู่ในบ้านฝนสาดไหมลูก อ้วนจับมือประจันจับนิ้วประจันอยู่แน่นเลย จ๋อไม่ค่อยชอบเด็กเพราะเคยมีเด็กมารังแก
หลงมาจากไหนเหรอครับ
เขาก็เลยไม่ค่อยชอบเด็กเห็นเด็กเมื่อไหร่เขาชอบกัด เขาจะกัด เพราะว่าสมัยก่อนจ๋อมาก็เด็กชอบเอาก้อนหินขว้างเอาไม้แหย่เงี้ย นะ จ๋อก็เลยไม่ค่อยชอบเด็กตั้งแต่นั้นมาเห็นเด็กปุ๊บก็จะอยากจะกัดจ๋อจะกัดองค์ไหนเลือกเอาเลยนะที่นั่งอยู่ <laughs> จ๋อเลือกเอาเลยเด้อมองเอาไว้เลยนะมองไว้เลยเสร็จแล้วจ๋อวิ่งเลยนะวิ่งตะคบจับเลยจับแล้วกัดเลย อ้วนกูเอ้ย อ้วนเว้ย
คนที่โดนไอ้จ๋อกัดเขาเป็นอะไรครับ
อ๋อก็เป็นแผลที่ลูกขึ้นเป็นอะไร
ฉีดยาลง
ต้องไปฉีดยารอบสะดือนะกันพิษสุนัขบ้าเนี่ย ขีด108 เข็ม
เออ
เสร็จแน่ๆ
ฉีดจริงไหม
ฉีด
เคยโดนฉีดป่ะ
ผมได้หลังอ่ะ
ฉีดรอบสะดือเลยอ่ะ ให้เห็นหน้าจอนะเห็นหน้าจอชัดๆ
นี่มันเป็นลิงป่าเหรอ
นะ ใช่ ลิงป่า
มันหลงแล้วพระอาจารย์เจอแล้ว
ลิงป่าแสนซนมันมาที่วัดเองลูก จ๋อมาที่วัดเอง
มันมาจากพระอาจารย์พระอาจารย์ตั้งชื่อว่าจ่อมันมีที่มาที่ไปไหมครับ
ไม่มีอาจารย์เรียกมันไอ้จ๋อก็เลยจ๋อมาเลย
หลับ
จอลงมาแล้วพระอาจารย์ก็สร้างบ้านให้มันใช่ไหม
ใช่ก็เลยสร้างบ้านให้จ๋อ นี่นอนสบายสบาย
ไปกอดอยู่ข้างนอกแน่
วันนี้ลูกชายไม่ดื้อ
เบาๆ
ไม่ได้เอามาลูกเขามาเองเขาพัดหลงมาจากไหนก็ไม่รู้ ก็มาอาศัยวัดนะ
เขามาอยู่กี่วัน
ได้กินได้อยู่ใช่ หลับเอ้ยหลับละเว้ย หลับละเว้ย วันกูไอ้ยมองหาเนนเลือกองค์ไหนเลือกอะไรนะจอนะ กัดได้เลยไม่เป็นไร <laughs> เสร็จแน่ๆเนนน้อยกูตาย
ตัดทิ้ง แรกมันเลย
ตายแน่ๆ
ลองยืดใกล้ๆกันออก
เห็นขึ้นบ้าน
เจาของเรา
ที่เราเข้าไปเนี่ย
แล้วไปยืนทำไมโดนเชือกขาด
ไม่ขาดออกมาเป็นโลเลย
นอนสบายสบาย นอนสบายสบาย
เลย อเมริกาโล
น้องยังไม่ตื่นมั้งเนี่ย
ยังไม่ตื่นครับ
ไม่เห็นมาเนาะ นอนที่ไหนที่บ้านเหรอ
อยู่ที่บ้านครับ
มาอยู่กับใครล่ะมากันหมดละ
น่าจะอยู่กับอาต้อมครับ
มาตัวน่ะ
อ๋อ
ยังว่ามาตัวแล้ว อุ้ย อ้าวโดนลุม ออกไปก็เจอหมาดูในกรงก็เจอไอ้หรอ
<laughs>
ไปไหนไม่ได้แล้วทีนี้
หลับละเว้ย
ตาย
หลับละเว้ย
ออกไปก็กันทิ้งหนักบ้านเลย
วันเอ้ ย
ไม่ใช่กูมันเปิด
วันหลับละเว้ย
ป๊อกไม่โดนลุม ผมออกจากหลังคาดีกว่าแล้วกระโดดลงน้ำเลย
เมื่อวานนี้ แม่เกาท้องให้ ลุกขึ้นมากัดเลย โคตรแน่นอนอะ
แม่เขามาปะ
มาดิ แม่เขาชื่อมีหลายคน แม่จ๋อ
และไม่เอาแม่มันมา
แม่มันไปทำงาน <laughs> แม่มันไปทำงานแม่ไม่ได้อยู่นี่
อาจารย์ได้ไง
ทำไมพูดเสียงเนอๆลูกหนูอยู่จังหวัดไหน
อยู่จังหวัดอุบลครับภาคอีสาน
อ๋อ อีสาน อีสานพูดลาวหรือเปล่าภาษาอีสานเนี่ย ทำไมอีหยังอ่ะจังสี่ว่าได้บอกจังสี่บ่ ฮะว่าวอยู่บ่
อ้าวคุณชอบอยู่อีสานเหรอ ไม่ใช่อยู่ที่ เราขวัญเหรอ
ไม่ที่จริงมันอยู่
โอ้ขัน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 ไหนลูกขัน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 ตรงนี้เนาะขันตรงนี้ขันตรงนี้
ภาคหนาวไอ้ภาคเหนือ
ขันตรงนี้ ว้ายอ้วนกู
ไปตั้ง 600 กิโล เฮ้ยมีคนตกปลา
นะนอนหลับประโยมเอ้ย อรุณสวัสดิ์ยามเช้าๆนะก่อนไปบรรยายธรรม แวะมาเล่นกับเต้าอ้วน
ก็มีคนตกปลาแล้ว
ลูกเนนคราวนี้ลูกเนนเกาบ้าง อาจารย์คนถ่ายอ้าว
ไม่เอา
เนนตัวโตไม่เป็นไรหรอกเนนใหญ่แล้ว
มาครับ
นั่งเกาให้ นั่นแหละลูกค่อยๆเกานี่
ที่ไหน
อันนี้ลูกเนนอาตมาภาพคุณโยม เนนชื่ออะไรนะ
ได้ครับ
เนนนาย เนนนายนี่มากราบอาตมาภาพตอนเล็กๆคนโยมนังน้อยๆว่าจะบวชเนนพระฤดูร้อนไม่ได้บวชสักปีเนาะได้บวชไหม
ไม่ได้
ไม่ได้บวชว่าจะบวชเนนพระฤดูร้อนไม่ได้บวชสักทีคนโยม นะจนปีนี้เรียน อยู่ปี2แล้วโอ้ยไวมากเลย แต่ก่อนมาตัวน้อยๆคนโยม ตอนนี้
ย้ายจาก
มันเนนก็
หนึ่งไปเชิด
มาเกานะ เกาลูกชายคนโยม นอนสบาย <laughs> นอนสบาย
เอาอะไรมา
<laughs> เนนคนอื่นนี่หนีหมดเลยนี่โอ้โหกลัวจ๋อเหรอ ออกไปข้างนอกก็เจอพบสุขเอาตายแน่ๆพวกเรา
ยักทั้งไหนทั้งนี้ที่ทุเรียน จ๋อมีทุเรียนมา
จุ๊บ
จ๋อมี
นอนสบายคนโยม วันเอ้ย นะเจริญพรบรรดาญาติโยมทุกคนทุกท่านนะ จ๋อยังไม่ได้กินอะไรนะคุณโยมนะรอหลวงตาอยู่ แต่หลวงตาเอาอะไรมาให้กินบ้าง
ทุเรียน
หลวงตามีทุเรียนมาฝากวันนี้มีทุเรียนภูเล็กๆมาฝากคนโยมเราไม่ให้กินบ่อยนานๆกินทีโยมกินทีละน้อยๆพอได้กระชุ่มกระชวยนะ น่าเจริญพรญาติโยมเด้อ
ต้องใช้หวีเกานะ
ใช่เอามือก็ได้ มือลูบเอาลองดิเอามาเอามือลูบที่เอาลองมือลูบ นะเป็นไงค่อยๆลูบเบาๆนั่นแหละแต่ส่วนมากเขาจะชอบ ที่เขาชอบก็จะเป็น เป็นหวีนั่นแหละ ดูมือเนนกับมืออาตมาภาพคนยกคนละสีเลยนะ <laughs> เนนทำไมดำอย่างขนาดนี้ ทำไมไม่ขาวเหมือนพระอาจารย์ พระ <laughs> อาจารย์ขาวตรงไหนวะ อันนี้ดีกว่า เขาจะชอบ ให้หวีให้เขาเหมือนเขาจะอยู่กับลิงตัวอื่นเนี่ยเขาจะหาเหาให้กันเห็นไหม มันจะหาเหาให้กัน นี่
อันนี้ไม่หาเลยรอ รออย่างเดียว
ต้องให้เนนน้อยหาเหาให้จ๋อ
ไป
ส่งตัวแทนหน่วยกล้าตายใช่ไหม ตอนนี้นอนหลับสบายคุณโยมนะ หยินหยางวะ <laughs> ยังไม่ อาตมาภาพขาวจน ขาวไปหมดโยมนะ ท่านนี้ก็ นอนหลับสบายสบายนะลูกเนนเกาให้
ไว้ต่อแรก
นี่ อะไรเกาให้สบายแล้วเว้ยอ้วนกู
โตหางยาว
นอนสบายสบายนะ
ลอลิงหางยาวจังเลยลอลิงชื่อโตหางยาว
ลอลิงหางยาว ลอลิงชื่อจ่อหางยาวตกลงเป็นคนจังหวัดไหนอ่ะ
อยู่ติดกับสุพรรณไง
อ๋อก็เลยพูดเหนือตามสุพรรณ แล้วอ๋อ
ตรงตรงตรง
นะสบายสบายคนโยม ชอบนอนให้หวีคนโยมนะชอบนอนให้หวีอันนี้นอนตะแคงนอนสบายสบาย ได้มีสามเณร นะมาเกาให้
มันรับน้ำหนักได้ถึง
จ๋อ
500ไม่ถึง500แล้ว60ก็ร่วงแล้ว
สบายสบาย
อันนี้อาบน้ำบ่อย
เขาไม่อาบลูก เขาจะไม่ค่อยชอบน้ำแต่เขาก็ไม่เหม็นนะไม่เหม็น
แล้วถ้าจับอาบนี่คือ
ก็กัดเราสิลูก <laughs> จะอาบไม่ได้เขาจะกัดเรา นอน
เคยลองแล้วฮะ
โอ้โหแค่ ก็เกาเฉยๆยังลุกขึ้นกัดเราเลยอ่ะ ไม่สบอารมณ์ว่าจะกัดเลยอ่ะ พอกัด เราไม่ได้ก็จะมองหาใครอยู่ใกล้ๆวิ่งไล่กัดคนนั้นแหละก็รู้ว่าใครจะวิ่งได้เร็วกว่าด้วยนะ
ไปแล้วมีไหม
ดึงสบงแล้วกัดเลย ตายแน่ๆเน้นตายโดนแน่ๆโดนแน่ๆจ๋อถอดสบงแล้วกัดไข่แน่ๆ
ไม่จ๋อ
นอนหลับสบายคนเดียวนะ
หลุดปุ๊บตะคดมันแน่น
สามเณรนายก็มานั่งเกาให้
อย่าคิดว่าตะคดนั้นมันแน่นนะ
นั่งเกาให้ท่านประธานจ๋อ
อะโดปฏิปทา
นะเพราะว่าเนนตัวเล็กๆเกาไม่ได้คนโยมนะจ๋อจะเล่นงานเอา
ถ้าจ๋อวิ่งกัดเรายอมตายหรือเปล่า
ต้องให้เนนตัวโตๆนะมาเกาให้
เรายอม
จ๋อถึงจะ
กระโดดตายไม่เรายอม
ไม่กัดนะ
วิ่งไปหาเลย
เขาจะ ไม่รู้เขาจะเป็นอะไรกับเด็กนะ นี่ก็เด็กแล้วก็จะฉุนเฉียวแล้วก็จะ กัดเด็กได้ เดี๋ยวสักพักหลวงตาจะเอาอาหารมาให้กินนะคุณโยมนะเตรียมอาหารให้จ๋อละ นะก็จะได้กิน อันนี้คือบ้านจ๋อคุณโยมนะก็จะนอนในนี้คือนะนอนในนี้ นะ นี่ เน้นเกาไข่ดิเกาไข่ยัง เกาไข่แล้วจะเรียนหนังสือเก่ง <laughs> ไม่เกาไข่จ๋อเลย ขมนิ่มนะ
เดี๋ยวจะกัดเอาเลย
ไม่กัดหรอก
มันชอบไม่เกาเหรอ
นี่ นอนสบายสบายคุณโยม <laughs> อ่ะก็เอาความน่ารักจ๋อมาฝากญาติโยมให้นี่ก่อนนะเดี๋ยวจะได้ไปบรรยายธรรมนะเดี๋ยวจะต้องนายจะขึ้นรถไปอีก ไปอีกฝั่งหนึ่งคุณโยมไปทางฝั่งตำบลหนองปลาไหลไปทางโน้นคุณโยมนะฝั่งพระฉายนะก็ให้ลูกเณรได้เกาเล่น นะ ก็ขอหยุดการไลฟ์สดเป็นที่นี้นะโยมนะขอให้มีความสุขนะกับการรับชมท่านประธานจ๋อไปลูกเณรไป
เดี๋ยว
ให้คนอื่นแล้วตัวเล็กๆไปดิเผื่อจะได้เคี่ยวจ๋อสักเคี่ยวหนึ่งเอาไม่เอาอีกฮะ อ่ะ ก็ขอหยุดการไลฟ์สดเป็นที่นี้นะโยมนะขอให้มีความสุขกายสบายใจทุกคนทุกท่านเจริญพร